สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็ง VIP เช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 5 พฤศจิกายน 65 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับ ฮั่งเส็งเช้า VIP เช้านะคะ ตัวเด่นก็คือ 0 กับ 3 6 กับ 4 เนาะ 00 01 0 02 03 04 06 ต่อยาวไปเลยเด้อรูดเอา 30 32 34 36 38 อย่าลืมมันมี 33 เบิ้ลเด้อ จับคู่ก็ 03 30 04 40 06 60 63 36 43 34 064 033 360 240 แล้วก็ 642 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไป VIP บ่ายตัวเด่นก็คือ 3 กับ 6 5 กับ 8 30 35 36 38 39 60 63 65 68 69 360 582 658 368 686 จับคู่ก็ 3553 3883 6886 6556 นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืม เช้ากับบ่ายเหมือนกันก็คือ 3 กับ 6 นะคะ ต่างกัน 5 กับ 8 0 กับ 4 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับคู่ซื้อกันเด้อ 135 357 359เด้อถ้าจะซื้อ 680 684 683 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้งเช้าทั้งบ่ายนะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะคะเฮงๆปังๆค่ะ สวัสดีค่ะ